เอาครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับเช้าวันนี้ครับเช้าวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมที่นี่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่ ท่วมย่างเป็นทางการแล้วครับผมซึ่งที่มองนี้ครับท่วมเป็นปีที่สามแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับที่นี่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ ท่วมสามปีซ้อนแล้วครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับผมนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับเช้ามื้อนี้ครับผมนี่บรรยากาศบุ้ย เป็นตะสอนให้ครับผมนี่เนาะสำหรับที่นี่ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ ท่วมอย่างเป็นทางการนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำท่วมนะครับในปีนี้เป็นปีที่สามนะครับยังที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องปองปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่หลังจากที่ เราทำการยื้อมานะครับตลอดครึ่งเดือนที่ผ่านมาเนาะ พยายามอย่างเต็มที่นะครับในการสิรักษา พื้นที่นะครับในการเพาะปลูกนาปังนะครับในรอบที่สามนี้นะครับผมนี่เนาะ โดยเฉพาะยิ่งๆนะครับเมื่อวานนี่แบกเครื่องสูบน้ำนะครับเวิร์นหน้าเวิร์นหลังอยู่ครับพี่น้องครับนี่ผลปรากฏว่า สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ต้านบ่ไหวแล้วนะครับผม จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงครับเราไปเบิ่งกันเลยครับผมเอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเรามาเบิ่งกันชัดๆนะครับผมนี่สำหรับแปลงนานะครับในนาปังในรอบที่สามนะครับผมนี่เนาะ ที่เหลืออยู่จุ่มสุดท้ายครับนี่ เอออยู่เนิ่นก็มูครับพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่าเหลืออยู่ย่อมเดียวนี่ครับผมและนอกจากนั้นครับผมเบิ่งเนี่ย เรียบไปเบิดเลยทีเดียวนะครับผมโดยพยังยิ่งนะครับทั้งผุนเนาะแค่ผักๆเลยทีเดียวนะครับผม ในพื้นที่นะครับที่ทำการเพาะปลูกนะครับทั้งหมดนะครับในนาปังรอบที่สามของเฮาเนาะ เทิงเบิดนี่ประมาณสิบไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งสายพันธุ์ข้าวนะครับที่เขาปลูกนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายเห็นกันอยู่นี่นะครับโซนทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับของห้องเหมียงหรือว่าคลองน้ำเนาะ จัสมินเบอร์ยี่สิบนะครับหรือว่าหอมพวงครับพี่น้องครับนี่เนาะ กำลังงามเลยทีเดียวนะครับได้ ประมาณสิบมือแล้วครับพี่น้องครับกำลังงามเนาะ นี่เห็นบ่ครับนี่กำลังงามนะครับ วานวานสามกับบ่หน่อยเทื่อเนาะ ส่วนทางด้านนู้นครับผมด้านขวามือให้หน้าหนึ่งประมาณสองไร่ กลัวๆนะครับผมไก่ทองคำแปดศูนย์ครับ เออ ใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วนะครับ กำลังงามนะครับผลปรากฏว่าท่วมนะครับเป็นที่เรียบร้อยด้วยเช่นกันครับผมพี่น้องครับนี่เนาะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถือว่าเป็นการรีเซ็ตนะครับผม ในการเฮ็ดใหม่กันแล้วกันถือว่าเป็นการเริ่มต้นพร้อมกันเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับผมได้เข้าพันธุ์ดีมาเด้อครับพี่น้องครับนี่เนาะอายุการเก็บเกี่ยว แปดสิบถึงแปดสิบห้า วันนะครับกสิมาดำเนินการต่างๆนะครับหลังจากที่น้ำลดลงไปครับผม เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม ในการติดตามนะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับแล้วก็แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะในการเสียหน้าปังก็คงสิใส่คำว่า รอบ รอบต่อไปเนาะอาจจะเป็นรอบที่สามซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ น้ำอาจจะลดเร็วเนาะหรืออาจจะเป็นรอบแรกนะครับหลังจากที่พ่อแม่พี่น้องปองไปนะครับได้ทำการเก็บเกี่ยวหน้าปีแล้วนะครับก็เฮ็ดพร้อมพี่น้องเป็นส่วนหลายกันแล้วกันนะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในการติดตามกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม อุ้ยมาแต่ใส่กระดอกกระเดียน้ำเนาะครับผมเป็นตะนายให้ครับ